สิ่งที่วิเศษที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตฉันน่ะหรอ นี่ไง แต่ การเป็นแม่ไม่ง่ายเลย เสียงร้องไห้ของลูกทำให้แม่ปวดใจเสมอ ตั้งแต่มีเขา การเป็นแม่ของฉันง่ายขึ้น มีความหมายมากขึ้น มหาหิงค์เบบี้เจล สารสกัดจากมหาหิงค์ พร้อมเพิ่มคุณค่าด้วยสารสกัดจากว่านหางจระเข้ ช่วยผ่อนคลายอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ แน่นท้อง เนื้อเจลซึมเข้าสู่ผิวอย่างรวดเร็ว ไม่ทิ้งคราบ และยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆของเปปเปอร์มินต์ ช่วยขับลมได้ตั้งแต่ทารกแรกเกิด ฉันชอบที่จะเห็นลูกยิ้ม และหัวเราะมากกว่าร้องไห้ เพราะรอยยิ้มเล็กๆของลูกคือความสุขของแม่ อยากให้แม่ทุกคนได้ลอง มหาหิงค์เบบี้เจล เจลที่ลูกต้องการ